สวัสดีครับผมวันนี้บ้านแสนดีสุขบันเทิงฟาร์มครับ มาชม ลูกเกยอดคุณพลครับอยู่ที่ธวัชชัยฟาร์มนะ เมืองศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ของเราครับผม ก็แวบมาถ่ายแปลงหญ้าครับตัดวันนั้นเองไม่ถึงอาทิตย์ครับดูครับ เขียวขจีเลยครับผม หญ้าไนนะครับ อยู่ที่ บ้านโนง ตำบลศรีสุข อำเภอศรีณรงค์ครับผม จังหวัดสุรินทร์ ดูครับพาชมครับบรรยากาศ เช้าเช้าอากาศสดใสครับ หญ้าในเราก็ ค่อนข้างที่จะ เกิดไวงอกไวนะครับผม ตัดไปไม่กี่วันเติมน้ำหน่อยก็เขียวแล้วครับ หนาแน่นเลยครับผม อัตราการตัดไวครับผม รอบตัดไวเนาะนี่ครับผมเดือนหนึ่งก็จะยาวกว่านี้ครับ เดือนหนึ่งก็ยาว กว่าศอกครับนี่ตัวนี้ครับที่เคย ตัดไม่หมดเนาะ นี่ครับ เดือนหนึ่งครับนี่ ก็พอตัดให้วัวให้ควายกินแล้วเนาะ นี่นะครับแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สนใจก็สอบถามกันได้นะครับผม นี่นะจ๊ะ ธวัชชัยฟาร์มก็เอามา ประมาณหกร้อยโลนะครับ จากคุณหมออ้น คนเลี้ยงวัวคนเลี้ยงควายเนาะ นี่ครับผม ขยายไปประมาณสองสามไร่แล้วครับ นี่ครับ แรกๆก็มีสองงานเนาะ งานที่เราถ่ายอยู่นี้ครับผม แล้วก็งานที่จะถึงเนี่ยครับ ก็ ตอบโจทย์ครับ แนะนำให้มาปลูกผมก็เป็นคนตัดให้เนาะ กิโลห้าบาทครับผม นี่ครับแปลงที่สอง ขึ้นอีกแล้วครับนี่ แป๊บเดียว รอบตัดไว ทัน ทันต่อการ ให้วัวให้ควายกินครับนี่นี่ก็แปลงข้างหลังนี่ขยายครับนี่เขียวแล้วครับ ขยายมาแล้วแล้วก็แปลงนู้นไกลๆเนาะยังเดินไปไม่ถึง นี่ครับผม บ้านแสนดีสุขตึงฟาร์มก็มีโอกาสก็นำเสนอให้เนาะ เพื่อนๆท่านใด แสดงความเห็นคอมเมนต์มาข้อความมาก็ได้นะครับผมอยู่ใกล้ๆเนาะอยากได้นี่ครับ ตัดไปแป๊บเดียวเกิดดีครับนี่สั้นๆเนาะ เกิดไวครับผม ใครต้องการขยายพันธุ์ก็ กริ้งกลางเข้ามาได้ครับ นี่นะครับ ปลูกหญ้าไว้ ไม่เสียหายครับ หญ้าในนี่ ตรงนี้ก็เพิ่งตัด ใบเมื่อวันก่อนนะครับ เราทิ้งไว้หน้าหนาก็ตัดแป๊บ แป๊บเดียวนิดเดียวก็ได้แล้วครับผม นี่นะครับ ช่วยได้ครับหน้าแล้งเติมน้ำนิดนึง ก็เขียวขึ้นมาครับ นี่นะจ๊ะ โน่นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงโน้นด้วย นี่ครับผม ท่านใดที่ปลูกเยอะๆก็มีการตัด แล้วก็อัดก้อนนะครับ ผมรู้สึกว่าควายกินดีครับวัว กินดีเนาะ สำหรับนี้ก็แปลงใหม่เนาะ ตัดรอบหนึ่งก็จะหนาครับรอบแรกจะไม่หนาเท่าไหร่เนาะ ยังมี หญ้าชนิดอื่นปนมีข้าวมีอะไร ครับ นี่ก็แปลงหนึ่งที่ยังไม่ตัดเนาะเราจะตัดรอบพอดี ไอตัวที่เราถ่ายก่อนเมื่อกี้ก็ครบเดือน หรือเดือนกว่าก็ หนาขึ้นก็ ตัด ได้รอบตัดพอดีเนาะครับผม นี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็เอาไปทำพันธุ์ได้ครับถือว่าแก่แล้ว เดี๋ยวจะลงแปลง เดินให้ดูครับมันหนาขนาดไหน นี่ครับผม เนาะ วันนี้มีโอกาส ได้มาอีกรอบหนึ่งก็คือ ลูกควาย ของเสือธวัชชัยคลอดเนาะช่วง ตีห้า ตีสี่ตีห้าครับ กรีงกลางไปบอกผมก็เลย มาถ่ายลูกควาย แล้วก็เลยมาแปลงหญ้าครับผม นี่ครับ